แห่งปีเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจที่เห็นแบบมวลแบบว่าความสนุกความสุขความบันเทิงก็ก็หวังว่าที่พวกเราจะทำในวันนี้อย่างแค่งานกาลาเนี่ยก็จะมอบความสุขแต่นี่คือเป็นสมมติถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากในหนังนะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่สักศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในหนังนี่คือเต็มที่กว่านี้อีกค่ะ
เออแต่เรื่องนี้ความลับเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่
ทำไมมันต้องปกปิดหมกเม็ดกันขนาดนี้คะ
คือซุปตาความลับมันก็ต้องเยอะเป็นเรื่องราวของความดีว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมัน based on เรื่องอะไรครับหลายคนเข้าใจดูตัวอย่างมันเป็นซุปตามันอะไรถึงใคร
เออ เพราะมันมันมีบางสื่อเขาสะดุ้งไงนะครับบางสื่อเขาสะดุ้งบางซีนอะไรอย่างเงี้ย
ฟังสื่อเหรอคะ คือ มัน
เดาได้เลยเหรอตอนเนี้ยว่ามันจะดุ้งอ่ะ
โอ
ยังไม่ทัน้ได้ดูเลยนะ
ตัวอย่างมา
ตัวอย่างไง
เออแหล่งข่าวไหนล่ะ
เอา
ตอนที่ไปฝันตกอับมาก
เอาตรงๆ มันเกิดจากตัวเราเองที่แบบเป็นเด็ก ที่ชอบวงการบันเทิงยุค เก้าสิบ
อ่า
แล้วทำหนังเรื่องนี้มาเหมือนเอาจริงๆเหมือนทริบิวต์อ่ะให้กับวงการบันเทิงในยุคนั้นรวมถึงยุคนี้ด้วยแต่หมายว่าเราทำจากความรักทั้งหมด
อืม อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกิมมิคที่มันอาจจะแบบว่าอิงเรื่องราวหรือว่าอะไรแบบนี้โดยเฉพาะ character ที่สำคัญ
ค่ะ
ของตัวปลายฝันก็คือเป็นดีว่ายุค เก้าสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของดีว่าและของเพลงในยุคนั้นน่ะมาใส่ในตัวเขาค่ะรวมถึงคุณการด้วย
อ๋อ
ปลายฝันก่อนดีมาปลายฝัน teaser ออกไปคนฮือฮาเลยแจ็คกี้ปลายฝัน
อืม เออ
จริง
อ๋อก็ตอนตอนนี้ก็มีคนสับสนรวมถึงว่า ดี เอ็ม ก็จะมีแบบแฟนๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทักมาว่าสรุปอันนี้คือ
เออ
เออก็จะอะไรอย่างเพลงอักษรหัสคนก็จะบอกว่า
ค่ะ
<coughs> น้องชาลิเป็นคนร้องหรือเปล่า ฉันแอบเสียงเองจ้า
เอาเราจะอยากจะกี้เหรอ
ไม่รู้ตัว บีบแล้วไม่รู้จะบีบยังไงแล้วก็บอกว่าเขาแก่มา
อ๋อ
ร้องจ้า
น้องชาลีจะมาเล่นเป็นปลายฝันตอนเด็กให้
อ่า
แต่ว่าไม่ได้รอ
ไม่ได้รอเพราะว่าไม่สามารถทำให้นางเด็กไปเบอร์นั้นได้จริงๆ
เพราะอะไรฮะ
สวยดีมีอายุ
<laughs> สวย
อ่า
สวยดีมีอายุไง
อ่าถูกต้องเออ
ใช่ค่ะเป็นดีว่าตัวแม่ยุคเก้าสิบเก้าสิบจริงๆออกอายุแก่กว่าแจ็คกี้ค่อนข้างเยอะอยู่
ไปถึงตัวบท
ตัวบท
อ่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ
ยาก ยากตรงที่ว่าต้องเป็นดีว่านี่แหละ
อืม
บารมีเราไม่เคยถึง เราต้องทำยังไงให้มันถึงแล้วให้มันรู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ใช่ซึ่งบารมีเนี้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ว่า
แต่ได้จากเขา
หรอพี่ต้นเป็นคนถ่ายทอดมาให้
พี่เติ้ลเป็นคนถ่ายทอดมาให้เพราะพี่เติ้ล เป็นเหมือนบุคลากร
อืม
ที่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยของแท้ และเขาเป็นคนที่ได้รู้เรื่องทุกเรื่อง
อ๋อ
ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้
เออ
ก็บอกแค่ว่าที trailer เนี่ยแค่น้ำจิ้ม
เออ
ไปดูในหนังแล้วเดากันซิว่าเป็นใคร
เอ นี่แสดงว่า
เพราะว่าอะไร
แสดงว่า based on true story เหรอ
ไม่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 อย่างที่บอกว่า
ไม่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
อ่า
เรา
หลายคน
เราประมวลเราเอาเราหยิบในสิ่งที่เราคิดว่าเป็น element น่าสนใจ
อ่า
ที่ทำให้ตัวปลายฝันมีเสน่ห์ที่สุดใน character นี้ค่ะ
แล้วหนูนักแสดงถามบ้างไหมล่ะว่าเรื่องนี้ของใครพี่บางทีน้องๆเขาไม่ทันไงNuNew NuNew อะไรอย่างเงี้ย
เออพี่
น้องเขาไม่ทัน
พี่บองทันไหมเรื่องที่เกิดขึ้นในในหนัง
ทันเนาะ
แต่ตอนยังไม่ทันแล้วว่าว่าถามอะไร
จะพูดเรื่องอะไรกันอยู่
ฟังนะ โฟกัสแต่ชาวตะวันออกกลางที่เดินในเอ็มสเฟียร์มาก ไม่ได้ฟังทันคำถาม
แก๊งเด็กๆทันไหมว่าเรื่องราวของปลายฝันน่ะเป็นเรื่องของอะไรยังไงแบบว่าใน เก้าสิบนะ
อ๋อทันสิทันทัน
แปลว่าเรารู้ว่าเป็นใคร
รู้ค่ะ
สามารถบอกได้
อาจจะยังนะ
ไม่แล้วเรื่องอื่นหรือว่าสิ่งอื่นๆในการอื่นๆเนี่ยเรื่องอะไรคะมีไหมแบบเฮ้ยเรื่องนี้ทำไมมันแรงจังพี่มันแล้วมันใครพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ยมีถามไหมฮะ
นิวงง
ไม่งงค่ะ อ๋อ NuNew ใช่ไหมเนี่ยอันอันนี้คือปัญหานะ อันนี้คือปัญหาในการอยู่ในกองด้วยหรือว่าออกมาข้างนอกคือนิวปุ๊บผ่านหมดเลยสองคน
นิวงงไหมลูก
พี่นิพี่นิวอ่ะไม่น่าจะงงแต่ผมอะงง ผมอะไม่รู้ครับอาจจะเกิดไม่ทันใช่
เรา
มีถามพี่เติ้ลไหมว่า เอ๊ะเหตุการณ์นี้มันมีจริงเหรอคะอะไรเงี้ย
ไม่ได้ถามคือตอนแรกก็นึกว่าอ้าวไม่ใช่เขียนมาเพื่อเป็นก็เป็น character ปลายฝันก็เขียนมาเพื่อเพราะว่าเป็นปลายฝันเหรอเป็นเป็นแบบ character สมมุติขึ้นมาอะไร
อ่า
อ๋อคือมี
ไม่มีไม่มีไม่มี เรียกว่าตำรวมเรียกว่า
ตำรวมตำรวม
ใช่ไป research มาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวปลายฝันมีเสน่ห์ที่สุด
แต่พี่เติ้ลได้เห็นไหมคะที่แบบพอเราปล่อยไปแล้วคนก็มีคำถาม เอ๊ะ คนนี้หรือเปล่า เรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่เห็นค่ะอ่านตลอดค่ะ ก็คือคนไทยก็ไปเรื่อยเก่งมากเลยเรื่องแบบนี้
มี ดี เอ็ม เข้ามาหาไหมคะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่ได้มีเจ้าของเรื่องใด
เอาไม่มีไม่มีอย่างที่บอกว่าเราทำจากความรักค่ะ เราไม่ได้ทำเพื่อโจมตีหรือว่าอะไรจากใครเราทำจากความรักจริง ๆ เลยเพราะนี้ก็เป็นแบบ แฟนคลับที่แบบไปดูเขาเล่นคอนเสิร์ตไปซื้อเทปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราทำเพื่อ เอาจริงๆเพื่อ tribute เพื่อทำให้รู้ว่ากว่าเขาจะเป็นดีว่าได้อย่างเงี้ยเขาต้องทำอะไร เสียสละเขาต้องอะไรบ้าง
จริง
แปลว่าคืออยากสะท้อนอีกมุมหนึ่งที่แบบ
เธออะก็ไปโฟกัสว่าเขาจะเมาส์อะไรในนั้น
เธอไม่เมา
โฟกัสเอง
เธอไม่เมา
เมาอยู่
ในในกองเธอต้องถามพี่เติ้ลแน่
ก็ feel ในประมาณไหนแต่หมายถึงว่าเราอ่ะก็ฟังเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเฉพาะบุคคลหรือไม่แต่มันก็เป็น feel เหมือนกับว่าเออเขาว่ากันว่า แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็อินเราไม่สนใจเรื่องว่า based on true ไหมแต่เรารู้สึกว่าพอหน้างานแล้วว่าเจปายฝันเนี่ยเขาทำถึงจุดที่เราจะเดือดได้ว่าเฮ้ยทำไมดีว่ามันแบบบ้าๆบอๆขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย fight ไปในสไตล์ของเด็กรุ่นใหม่
อ่ะพี่บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้
เดี๋ยวพี่พี่โค้ชเป็นใครก่อนอันดับแรก
ไม่ใช่
ดูแลเขามาตั้งแต่อายุประมาณสาม สี่ เป็นผู้สร้างเขาเป็นหรือว่า
นี่ไง
เพราะฉะนั้นความยากของพี่ก็คือว่านอกจากที่จะเป็นกระเทย จะต้อง bitchy มาก
อ๋อ
ความเป็นผู้จัดการศิลปินระดับดีว่ามันจะต้อง bitchy มากๆ จะต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พี่ได้ความ bitchy เนี่ยมันจากพี่เติ้ลครับ เต็มๆเลยนะครับ
รับจบไปนะคะพี่เติ้ล
แต่แต่พี่บ๊อบบี้ก็คือเป็นแบบว่าจิ้งจอกอะค่ะแบบว่าพันหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้ตลอด
ก็ต้องไปดู
ในเรื่องอะไรยากสุด ในเรื่องอะไรยากสุด
ด้านขับ
ด้านการแสดงด้านทุกอย่างทั้งการเต้นการแสดงซึ่งทุกอย่างเป็นของใหม่สำหรับพี่มากเราต้องซ้อมเต้นแล้วก็ต้องเวิร์กช็อปการแสดง แล้วต้องมาเจอกับหมู่มวลที่ พลัง
พลังงานดี
เออดีๆ
เชิงบวกงานบวก
เต้นด้วยเหรออาจจะจอร้อนอ่ะ
เต้นด้วยก็ก็ต้องรอไป
ๆรอชม
หัวมาค่ะ
เอาฝั่งฝั่งแก๊งเนี่ยค่ะ
อ่า
ยังไง
ยังไงคะ
ตากรี
ความปังความความปวดความปังดีกีขนาดไหนคะสามสามของเรา
ก็สุดๆเลยค่ะ เพราะว่า เราอย่างของหนูเป็นเป็นแบบหน้าใหม่ด้วย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้รับบทนักแสดงนำ
โอ้โห บอกเขาหน้าใหม่ เก่ามากค่ะพี่
พี่ทำจมูกมา
เอ
เออแต่แบบคือมัน
เข้าที่แล้วนะเข้าที่
เออคือบทมัน
แสดงหน้าเข้าที่
บทมันยาก แล้วก็มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องต้องทำแบบอีกเยอะมากเลยอ่ะ เพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวละครไลลาอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยมากแล้วก็ยากมาก
หมอดูหมอดู
เออ
ไปหมดอันนี้เขา
มีเข้าร่างมีกุมารมีอะไรด้วยอ่ะ
เขาก็ข่าว
ซีนนั้นน่ะ เป็นซีนที่ต้องเล่นสดด้วยนะ ใช่พี่พี่เติ้ลเขาบอกว่า อยากเป็นใครเป็นเลย เป็นใครดีวะ
ใส่เข้าไปใส่กันหน้างานใส่กันใส่เข้าไป
เออ
ก็เลยออกมาหลาย character
ตอนแรกคิดไหมว่าเคมีเราสามคนจะเข้ากันไหม
คิด ก็คือคนอย่างเราเอาจริง ๆ นะ คนที่มันเรื่อยๆเท่ๆอย่างเราเนี่ยอย่างอย่างอย่างนี้นิวอย่างเงี้ยเรายังพอแบบว่าโอเค กระดาษชำระหมดอย่างเงี้ยมันก็ไปดึงกระดาษ เอ สี่ มาชุบน้ำให้เราอะไรอย่างเงี้ยยังพอเป็น feel ประมาณนั้นแต่ เอาNuNewอะลงมาอยู่กับบ้าๆบอๆอย่างเราอะแล้วก็คิดว่า มันจะยังไงภาพรวมออกมาเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
เออยังไง
ครั้งแรกที่
ยังไงคะ
เออครั้งแรกที่เจอน้องเขาบอกน้องว่าอะไร ครั้งแรกที่เจอNuNew สองคนบอก
ครั้งแรกที่เจอผม
คือจะบอกว่า คือจะมีการอย่างนี้ จะมีการละลายพฤติกรรม บอกว่า น้องคะ เวลาเข้ามาอยู่กับพวกพี่สองคนน่ะ ที่เนี่ยเขามี beauty standard ใหม่นะ ในกองเนี้ย พี่กับปิงปองอ่ะ สวยที่สุด
ถูกพยายามใส่ข้อมูลหลังๆมันเริ่มเชื่อ
เห็นหรือยังว่าผมโดนขนาดไหน
ต้องรับยังไง
ผมก็
แต่เราไม่ได้ก็เข้าร่วมเลย
ผมก็บอกจริงพี่พี่สวยสุดแล้ว
หลังๆหลุดอยู่ หลังๆพอพอพี่ๆเริ่มเบนแล้วสักพักหนึ่งเดินไปหาอะไรกินใช่ไหมกองรวมเริ่มหยิบมะม่วงเบา ทิ้งแล้วก็เอาขนมไข่มาจิ้มกะปิกินแล้ว คือเริ่มหลุดหลุดแล้วบางทีเดินเดินไปปุ๊บเดินเดินไปปุ๊บพี่ๆเขากำลังนั่งอะไรคุยอะไรเมาส์มอยเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่เดินไปหน้ากระจก โอ้โหแล้วมันน่ารักว่ะเฮ้ย เริ่มหลุดหลุดแล้ว
อาจจะมี
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นลูกเกิดอะไรขึ้น
ได้
ซึมซับมา ซึมซับความมั่นใจ
ใช่ว่าเขาอ่อนปวกเปียกไงบอกว่าไม่ได้นะอย่างเงี้ยสู้ใครเขาไม่ได้นะนี่ต้องดูผู้พี่เป็นตัวอย่างนี่
เดี๋ยวพี่นิวบอกแต่แรกเลยไม่ได้แบบนี้สู้ใครเขาไม่ได้
เออจะโดนคนอื่นรังแก
คนอื่นเขารังแกตลอดเพราะฉะนั้นพี่ๆเขาเลยเริ่มรังแกเราก่อนเลยให้เรามีภูมิ
อ่าได้แข็งแกร่ง
แต่ทุกวันนี้มันรังแกเรา
คือตอนแรกสอนเขา
ใช่
เออสอนให้เขาสู้คนอื่นตอนนี้
ค่ะ สู้เราเองสู้เรา
ว่าเป็นบทบาทที่ challenge เราเนาะหนังใหญ่ด้วย
ใช่ครับคือเรื่องนี้ มีทั้งคือเป็นการเล่นหนังกับ จี ดี เอช ครั้งแรกของผมด้วยแล้วก็ character ที่แบบ อ๋อหลุดดี หลุดหลุดดีครับแล้วก็คือมีร้องกับเต้นคือผมชอบตรงที่มีร้องกับเต้นด้วยเหมือนเราก็ได้โชว์สิ่งที่เราแบบสามารถพอจะพอจะ present ได้แต่ว่ามันเป็นการร้องกับเต้นที่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน ใช่แต่ว่ามันแบบ มันหลุดมากผมชอบผมชอบเรื่องนี้มากเลย
แล้วก็ติดใจอ่ะสิหลังจากนี้ก็แนวนี้ให้หมดเลยเนาะ
เอออาจจะ
ยังนะ
อาจจะยังนะ
ไม่แต่พี่เติ้ลถึงคิดว่าNuNewจะมาเล่นแบบ
เออน้องจะน้องจะไหวอะไรเงี้ย
คือ มองจากตาเนื้อแล้วก็คิดว่ามันไม่เข้าแหละแต่ว่า
อันนี้ยืนยันแล้วนะ
ไม่เข้าจริงๆแต่หมายว่าพอเขามาอยู่ด้วยกันพอเขาเวิร์กช็อปรวมกันอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นความต่างที่แบบเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ แต่จริงๆอ่ะติวเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นหรอกค่ะอ๋อเปรี้ยวคือด้านนู้นอยู่แล้วค่ะ มัน
ระเหยออก
เขาอ่ะก็มีของเขาอยู่เพียงแต่ว่าเขาเขาอยู่ผิดที่อ่ะนึกออกไหมเหมือนว่าที่ที่เขาอยู่อ่ะ มันไม่แบบว่าช่วยดึงให้แบบว่าสิ่งนั้นออกมาจากตัวเขา
สังคมเขามันดีเกินตอนนี้
ใช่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 แบบนั้นแหละค่ะ
เราก็เลยอยากให้
แต่ทีเนี้ยสิ่งเขาอะทำได้ทุกอย่างจริงๆแล้วอ่ะเอออย่างที่บอกว่าเราจะเรียกเขาว่ากระต่าย แต่ว่าเขาเป็นกระต่ายป่านึกออกไหมเขาเป็นกระต่ายที่แบบอยู่กับจงอางอยู่กับ
หมูป่า
เคยเห็นพวกที่แบบว่าเขาทำของป้าที่เขาเอาไหมาแล้วเขาเอาสัตว์แปลกๆทั้งหลายๆตัวลงไปแล้วใครที่จะอยู่รอดอ่ะอันนั้นอ่ะเอาไปทำของอ่ะ ถ้าเอาหนูเอานี่นิวเอาNuNewเขย่ารวมกันอ่ะคนที่รอดคือเยนี่นะจ๊ะNuNewรอดนะจ๊ะ คือหลังๆมาพี่ๆก็เริ่มพ่ายแล้วเหมือนกันเริ่มโอเคเอาเลยจ้ะ
เขาไม่เบาค่ะ
ไม่เบาค่ะ
ที่ว่าที่นางเอกร้อยล้าน
แล้ว
คาดหวั
อ่า
มันเนี่ยมันกดดันตรงนี้แหละ
ดีว่า
เฮ้ยเราไปดีว่า
เราไปฝันนะ
ไปก่อนไปดูกันเยอะๆนะคะ ปลายปีแล้ว
จะบอกอะไรไหมคนดูหนังดูหนังไทย
ค่ะก็จริงจริงๆเราอะใส่ไว้ในช่วงเวลาที่ดีมากๆคือช่วงสิบธันวาคมปลายปี วันหยุดพอดีด้วยกลางสัปดาห์ด้วย อ๋อวันพุธ
ด้วยกี่ครั้ง
ก็คิดว่าตลอดทั้งปีนี้เราก็ผ่านอะไรกันมามากมายแล้วก็ ตามที่หมอดูกล่าวเขาบอกว่าปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้
โอ้ย
ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเครียดกันขนาดนี้แล้วเนี่ยปลายปีเราควรหาความสุขใส่ตัวเองกันเถอะ
Yes
ให้ดีว่าราวีของเราเป็นเหมือนของขวัญช่วงปลายปี เพราะว่า ถ้าดูตามเนื้อบท คุณจะไม่ได้แค่ความสนุกความเฮฮาแต่เชื่อว่าคนได้ไปดูจะอิ่ม ออกโรงมาแบบอิ่มและพร้อมสู้ในปีหน้าแน่นอน
เพราะฉะนั้นไปดูกันเยอะ
ๆจับมั่นใจค่ะ
ต่ำๆร้อยล้านเนาะพี่เติ้ลเนาะ
แน่นอนค่ะมันเราต้องมั่นหน้าไว้ก่อนไม่แต่ว่าเชื่อจริงๆเพราะว่า คือหนึ่งความตั้งใจความทุ่มเทของทีมนักแสดง อาจไม่ว่าจะเห็นตรงนี้หรือว่าท่านอื่นนะคะรวมถึงทีมงานแล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนแถลงข่าวว่า นี่ว่ามันเป็นรสชาติหนังไทยที่แบบคุณไม่ได้เจออะไรแบบนี้มานานมากแล้ว นานๆทีมันจะแหลกออกมาได้สักเรื่องนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณแจ็คกี้บอกว่ามันจะเป็น energy ที่ต้องเชื่อว่ามันจะเป็น energy ที่พอคุณดูมาแล้วคุณจะมีแรงมีพลังที่จะไปสู้ต่อกับชีวิต จริงๆคุณจะมีความสุขเขาบอกว่าหัวเราะครั้งเดียวก็อายุยืนไปเป็นแบบสิบสิบปีเชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณหัวเราะแบบ
มันจะมีสังคมผู้สูงอายุเลย อยู่ไปยาว
คุณจะได้หัวเราะแบบ non-stop แน่นอน
จะเล่า cameo หน่อยใครบ้างคะของมาหมดนะ
ก็ไม่เล่าอ่ะพี่แจ็คกี้เพราะว่าใครที่ชอบ Tusi and the Fake ที่เห็นว่าแขกรับเชิญจะมีแต่เด็กๆเรื่องนี้ก็คือตั้งตารอได้เลย
คือเห็นใน trailer เมื่อกี้มี
อ๋ออันนั้นคือน้ำจิ้มมาก
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เอาแบบว่านักแสดงเองไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เนี่ยปิงปองดู trailer ปิงปองช็อก
ยังไม่รู้เลยว่าเขามาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือเราคือพี่เติ้ลไม่ได้บอกเราค่ะว่าอันเนี้ยตัวเนี้ย
เป็นใคร
จะมา แล้วบางเมื่อกี้ที่ดูก็มีบางคนที่อ้าว
มาด้วยเหรอ
ด้วยเหรอเราถ่ายเมื่อไหร่เราไม่รู้เลย
ก็เลยจะเป็นเซอร์ไพรส์ว่าเออแบบว่าเหมือนจะมีนะแต่พอเข้าไปดูโรงก็อ้าวไม่มี
เฮ้ยได้เหรอ
มีไหมสรุป
อ้าวไม่วันนั้นมาทำไมไม่มี
มีสิเยอะเลย
มีเยอะมีเยอะ
เยอะพอ ตั้งใจด้วยว่าเหมือนมันจะเป็น เป็นแบบว่า signature ของเพื่อนที่เวลาทำหนังอะจะชอบเอาแขกรับเชิญที่รู้สึกว่าคนจะรักเขาคนจะชอบเขา
ให้คนแบบตกใจในโรงภาพยนตร์
ใช่ ค่ะมีแน่นอนค่ะรอติดตามได้เลย
โอเค
ฝากเน้นย้ำเลยค่ะคือปลายปี
ค่ะ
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 อามาเอาเลยสามสามสามตะเคลียร์เลย
ขายของ
เอาแบบดีว่าเลย เอาแบบว่าแบบแบบดีว่า
อ่าเป็น character เลยเป็น character เลย
แบบ character อะ
แล้ว character เป็นแบบไหนนะ
แรปเปอร์วิตามิน
เย้บัสยูเคลียร์เศร้าเหงาหงอยหน่อยแหนวอยู่ก็มาจูหนังไอสิบธันวาจีว่าราวีไงล่ะเย้ ก็วนๆอยู่แค่นี้เพราะว่าไม่ประมาณนี้ละ
นี่นี่เหรอคะ
ค่ะสำหรับใครที่ว่างๆนะคะ สิบธันวาคมนี้ ก็มาดูกันได้นะคะ ดีว่าราวี และองค์เทพจะประทานพรให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เออ
เอาก็ฝากหนังของพวกเราด้วยนะครับ เรื่อง ดีว่าราวี สิบธันวาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์
แล้วเสียงสูงแล้วด้วยปกอันนี้ feel เหมือนไก่ค่ะ
เนี่ย เนี่ยแบบนี้เลยครับอันนี้น้อยไป
สุดท้าย นางเอกดีว่าตำนานของเรื่องค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับดีว่าราวีสิบธันวาคมนี้นะคะ ใจก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเด็กรุ่นใหม่เท่าไหร่
เออ
แต่นี่ก็ถูกใจมาแล้วก็ช่วยไปดูหน่อย
อ่ะ
ป้าป้าเชื่อแน่เลยว่าหนังนี้จะเป็นหนังที่รักของคนทุก gen ไม่ว่าจะเป็น gen ยุค เก้าสิบ gen ยุค Z ยุค Y ยุค Alpha และ Beta เพราะฉะนั้นมันเป็นหนังที่เหมาะสำหรับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูยุค เก้าสิบสมัยเขาเป็นวัยรุ่น หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกไปดูจะมีความสุขและก็ฝันมีความสุขจนถึงปีหน้าตลอดทั้งปีเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ชเลยค่ะ
เอง เล่นเองเจ้านายเก่า
แอปบอ